สวัสดีครับผมแอปนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมีรีวิวส่งงานหน้าไม้หนึ่งท่านนะครับ ก็เป็นงานประดู่นะครับตัวนี้เป็นประดู่กระโจมยาวนะครับระบบโรลเลอร์ ก็ เดี๋ยวดูทรงของงานนะครับทรงของงานตัวนี้เป็นงานกำคอ ยกแก้มแบบหยดน้ำทั้งสองด้านนะครับ ตัวงานทั้งสองด้านจะเหมือนกันนะครับ ก็สามารถยิงได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลย ตัวนี้จะเป็นงานประดู่ที่คัดไม้นะครับคัดลายไม้ให้จะเห็นว่าไม้ลายพิเศษมากเลย ก็ให้ดูความปราณีตของงานเบื้องต้นนะครับดู วงของ ตัวยกนิ้วแก้มเนี่ย เส้นเขาโค้งดูเป็นระเบียบนะครับแล้วก็เส้นเรียบไม่มียุกยิกนะครับแล้วก็ตัว ไม้ต่อตัวนี้ครับเป็นพยุงดำครับลูกค้า request มาแล้วก็ การต่อไม้นะครับต่อสนิททั้งสองด้านนะครับไม่มีขี้เลื่อยอุดเพิ่มเลยนะครับ ทั้งสองจุดเลย แล้วก็การวางตำแหน่งไกกับครอบไกสนิทกันครับตามเอกลักษณ์ของผมนะครับ ก็ตัวการฝังรางนะครับกระโหลกช่องนี้สนิทนะครับด้านข้างก็สนิทตลอดแนวรางนะครับ แล้วก็งานหลังจากนี้ไปนะครับในเรื่องของตัว ที่เป็นการใส่ไกเนี่ยผมพยายามจะ เปลี่ยนมาเป็นตัวสลักนะครับเป็นสลักสแตนเลสใส่เข้าไปนะครับแล้วก็แต่ว่าการวางงานของผมคือสลักเนี่ยเขาเคาะเข้าไปอยู่แล้วครับมันตึงอยู่แล้วแล้วก็ผมก็จะหาตำแหน่งก็คือ หลังจากที่ วางชุดยิงไปเนี่ยให้สลักเขาอยู่ข้างในกระโจมเพราะฉะนั้นเขาจะได้เลื่อนออกมาไม่ได้เรื่องความปลอดภัยนี้หายห่วงครับสลักตัวนี้ยิ่งน่าจะยิ่งกว่าเลสอีกยิ่งกว่าน็อตเลสอีกครับความแข็งแรงนะครับเพราะว่าเขา ไม่มีเกลียวเพราะฉะนั้นความแข็งแรงถ้าไซส์เท่ากันเนี่ยเขาต้องรับแรงได้มากกว่า ก็อื่นๆก็ ระยะทำการของตัวนี้นะครับสเปคช่วงชักจากใต้ปีกถึงหน้ากองไก 80 เซนนะครับแล้วก็ทิ้งปลายไว้ 30 ปีกตัวนี้เป็นปีกโรลเลอร์เดี่ยวกว้าง 45 เซนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองยิง test ให้เลยนะครับจริงๆผมยิงเล่นไปหลายนัดแล้วแหละก็ยิงแม่นปกติดีแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนที่ พอจะถ่ายเขินแล้วจะยิงโดนหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวยิงไปที่ฝาขวดน้ำที่ตั้งอยู่นั้นนะครับ ระยะยิงประมาณสัก10 เมตรน่าจะได้ ไม่ต่ำกว่า10 เมตรแน่นอนครับระยะ ยิงทุกนัดก็โดนทุกนัด ปวดไป แต่ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่า ลูกดอกผมทู่ไปหมดแล้วครับเพราะยิงเล่นบ่อย อันนี้เป็นลูกดอกที่ใช้ยิงเทสนะครับมันจะโดนหินอย่างเงี้ยครับลูกดอกก็จะทู่ ถ้าไม่โดนฝาเนี่ยส่วนมากจะไม่เข้าจะไปไหนไม่รู้ นี่นะครับ ก็ยังแม่นไม่จริงนะครับ ผิดไปประมาณ1กระเบียดนิ้วครับประมาณ เซนหนึ่งถึงหรือเปล่า นะครับ กระสุนผมเล็งนั่งแท่นไปนะครับ ให้ดูวิถีกระสุนนะครับ ก็สำหรับงานหน้าไม้ลำนี้นะครับจากการเทสแล้วก็ ผ่านครับใช้งานปกติเพราะว่า ตอนยิงแล้วกลุ่มกระสุนไม่ไปไหนครับระยะ10 เมตรนี่อยู่ในวงกำปั้นแน่นอน ก็สำหรับ นะท่านไหนที่ชื่นชอบงานสไตล์นี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เป็นงานแบบนี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูครั้งแรกครับผมฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการลงผลงานอย่างนี้นะครับแล้วก็ผมจะทำผลงานสวยๆแบบนี้ลงให้ดูอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ